พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองของวันนี้ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับทุกๆวันที่เรามีเวลาหรือมีโอกาสเนาะวรดาจะพยายามลงคลิปให้พ่อแม่ทุกทุกวันแบบไม่ให้ขาดนะคะ ขอให้พ่อแม่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าครามด้วยนะคะ สิ่งใดที่วรดาพูดออกไปอาจจะแบบไม่รื่นหูของท่านพ่อแม่พี่น้องก็กราบขออภัยนะคะ บางครั้งวรดาก็ไม่ได้เจตนาจะพูดอะไรหรอกแต่บางทีเราพูดไปด้วยด้วยด้วยความเพลิดเพลินนะนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบว่าพูดไปเรื่อยๆนะคะอ่าวันนี้เราก็ไม่มีอะไรหรอกที่จะมาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องในเรื่องส่วนตัวเนาะแต่มีแต่เรื่องสินค้า สินค้าที่เราจะนำเสนอให้พ่อแม่พิเศษ ถ้าหากท่านอยากได้อะไรท่านก็พูดมาหรือท่านอยากคุยส่วนตัวกับวรดาก็โทรมานะคะ จากเบอร์โทรลอยไว้ด้านบนนะคะ โทรเบอร์ก็ได้โทรไลน์ก็ประหยัดตังค์นะคะ ถ้าเราโทรไลน์เราสามารถคุยกันได้นานๆเลย โทรเบอร์บางครั้งก็จะเสียเงินเนาะวรดาก็พยายามคุยกับลูกค้าก็โทรไลน์นะคะ สะดวกโทรไลน์ก็บางครั้งเราอยากเห็นหน้ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเราขายออนไลน์แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบออนไลน์นะคะ เห็นหน้าตาในออนไลน์ก็โอเค happy แล้วนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ทุกๆ ครั้งที่ท่านโทรมาทุกๆครั้งที่พูดคุยค่ะวรดาก็ดีใจปลื้มใจนะคะ ที่ทุกคนทุกท่านให้ให้ความเมตตาต่อวรดาตลอดมานะคะวรดาทำงานคนเดียวขายคนเดียวไลฟ์คนเดียว ส่งของคนเดียวบางครั้งอาจจะผิดพลาดส่งไปหาลูกค้าคนละคนอย่างเงี้ยก็ท่านก็ดีดีนะคะ ส่งกลับมาให้วรดาบางทีบางคนท่านก็ใจดีรอรอรอเพราะว่าวรดาไม่เคยทำให้ท่านผิดหวังเพราะวรดา ส่งลูกค้าส่งกลับมาวรดาก็ส่งให้ท่านต่ออยู่แล้วนะคะวรดาไม่เคยบิดพลิ้วที่จะเอาสินค้าไปขายต่อคนอื่นเนาะเพราะท่านรอเราก็ต้องมีสัจจะต่อกันนะคะ คุณค่าของคนเราก็อยู่ที่สัจจะและศักดิ์ศรีเนาะเราก็อุดหนุนกันไปนะคะ แต่หน้าที่ของเราก็คือความซื่อตรงนะคะ ที่เราค้าขายกันเนาะวันนี้วรดาก็ไม่อยากพูดอะไรยาวๆยาวๆไปนะคะ เพราะว่าผู้คนก็กลับหมดแล้วเหลือแต่วรดาเมื่อวานนี้แย่มากเลยนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆนะคะ ที่มา ส่งเสียงดังอยู่แถวนี้เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอก แต่ความรู้สึกของเราก็กลัวเนาะกลัวแบบ YouTube ติดแดงอะไรประมาณนี้นะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกกระเป๋าน้อยนะคะ กระเป๋าเพิ่งได้มานะคะ เพราะว่าช่างเพิ่งทำมาให้นะคะ เป็นกระเป๋าตุ๊กตาใส่ใส่ได้เยอะนะคะ ตัวนี้ใส่ได้เยอะเลยนะคะ ใส่กระเป๋าใส่อันนี้ได้เยอะนะคะ ใส่โทรศัพท์ใหญ่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ ใส่บางคนบอกว่าอุ้ยเล็กใส่อะไรไม่ได้เยอะใส่ได้นะคะ โทรศัพท์ตัวนี้คือ iPhone สิบสี่ Pro Max นะคะ ใหญ่นะคะ แต่ใส่ได้เดี๋ยววรดาจะลองใส่ให้ท่านดูเห็นไหมคะ สิบสี่ Pro Max ใส่ได้ใส่สบายเลยเห็นไหมคะ สิบสี่ Pro Max นะคะ ใส่ได้ เวลาเราไปงานไม่เยอะอย่างวรดาไปรำก็จะใส่อย่างนี้เข้าไปนะคะพอเราไปรำอย่างนี้เนาะเราก็จำเป็นต้องถือโทรศัพท์แล้วก็สะพายแบบนี้สบายค่ะ สิบสี่ Pro Max ใส่ได้แบบสบาย วรดาจัดโปรนะคะ ช่วงนี้นะคะ ปกติขายหน้าร้านร้อยเก้าเก้าเลยจัดโปรเลยนะคะร้อยสามสิบบาท หากท่านเอาสองใบก็สองร้อยห้าสิบอันนี้ number หนึ่งนะคะวรดายกให้ตัวนี้นะคะ เพราะวรดาติด number ไว้แล้วนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ number หนึ่งเนาะร้อยสามสิบบาท number หนึ่งที่วรดาสะพายเนาะหากท่านต้องการก็ทักทายกันเข้ามานะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะวรดาติด number ไว้เลยนะคะ ติดไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้ไม่ไม่หลงนะคะ เพราะว่าของของเราทุกอย่างถ้าเราซื้อไปมันไม่ตรงหน้าปกเราก็อึดอัดนะคะ อันนี้ number สองนะคะ ท่านดูลายนะคะ number สองเนาะเนี่ยค่ะวรดาติดไว้ด้านหลังเลยนะคะอันนี้ number สองนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะร้อยสามสิบบาทนะคะ number สองนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเราตรงหน้าปกแท้แน่นอนนะคะ number สองนะคะ number สองใบนี้ใส่สบายให้ลูกให้หลานใช้ก็ได้ท่านใช้ก็ดีนะคะเผื่อเราไปไม่ไกลอย่างนี้นะคะ ที่วรดาใส่นะคะ พิเศษไปเลยนะคะ เพียงร้อยสามสิบบาท ถ้าท่านรับคู่หนึ่งสองร้อยห้าสิบนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ราคาพิเศษเลยเนาะนี่ค่ะ แต่ละผืนแต่ละอันวรดามีไว้นะคะ เราแยกออกไปเลยนะคะ อันนี้เบอร์สามนะคะ เบอร์สามเนี่ยค่ะลายนี้นะคะ แต่ด้านหลังเป็นสีนี้นะคะ ด้านหลังเป็นสีนี้ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ท่านชอบลายไหนใบไหนนะคะ เราติด number ไว้เลยนะคะ อันนี้คือ number สามนะคะ number สามเนาะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอันสินค้าของเราโอเคทุกใบนะคะ เราจัดโปรให้ช่วงใกล้เทศกาลคริสต์มาสอีกแล้วนะคะ คือร้อยสามสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาเป็น number สี่เนาะ number สี่นะคะ number สี่นะคะ เดี๋ยววรดาดูก่อนนี่ค่ะ number สี่นี่ก็สวยค่ะ เป็นลาย S นะคะ เป็นลาย S นะคะ S อันล่างหลังเป็นสีล้วนนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมราคาเดียวกันนะคะ หากท่านต้องการใบไหนท่านก็บอกว่าเอาเบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าให้นะคะ ท่านก็ทักมาแต่ข้อสำคัญพ่อแม่พี่น้องให้ดู อี พี นะคะ อี พี ของวรดาอยู่ด้านบนตอนนี้ อี พี หนึ่งพันสอง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ กว่าแล้วนะคะ แต่ให้ดู อี พี แล้วก็ดู number อันนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ number สี่นะคะ ตัวนี้ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number ห้านะคะ number ห้าก็จะมาเป็นสีนี้นะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรางามทุกผืน สินค้าของเรางามทุกใบ สินค้าตัดด้วยผ้าอย่างดีผ้าคามของสกลนครโดยตรงเลยนะคะ ผ้าคามของสกลนครโดยตรงนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปก ตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกผืนทุกตัวนะคะ ในราคาพิเศษแล้วนะคะ พิเศษแล้วพิเศษอีกใบละร้อยสามสิบบาท สองใบสองร้อยห้าสิบโปร double โปรซุปเปอร์โปรนะคะ จัดให้สุดๆเลยนะคะ number ห้าผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number หกเนาะ เพราะว่าแต่ละใบวรดาจะติด number ไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้หลงเนาะติด number ไว้เลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ number หกนะคะ number หกหากท่านต้องการก็ทักทายเข้ามานะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอน สินค้าของเรามีตรงหน้าปก สินค้าเราพร้อมขาย สินค้าเราพร้อมนำเสนอให้ท่านนะคะ ท่านเอาไปฝากลูกฝากหลานก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเทศกาลตรุษจีนหรือเทศกาลอ่าคริสต์มาสลูกหลานมาเยี่ยมหรือปีใหม่ท่านซื้อไปไว้เลยค่ะในบ้าน ท่านให้ลูกให้หลานลูกหลานจะยิ้ม ท่านก็จะยิ้มเหมือนกันเพราะลูกหลานมีความสุขท่านก็มีความสุขเหมือนกันนะคะ คนเรามีลูกมีหลานเห็นลูกหลานมีความสุขแล้วก็มีความสุขนะคะ เพราะว่าเราแก่แล้วเราก็มีความสุขไปกับลูกกับหลานนั่นแหละค่ะวรดานี่ก็เหมือนกันนะคะวรดาก็มีหลานสี่คนแล้วนะคะวรดามีหลานสี่คนนะคะสี่คนแล้วนะคะวรดา คนโตก็ปหกคือน้องอองฟองนะคะ คนอ่าสองคนรองคู่แฝดก็เรียนปสองจะขึ้นปสามนะคะ แล้วคนล่าสุดน้อง น้องของอองฟองก็ได้สี่เดือนแล้วนะคะวรดาก็มีหลานสี่คนแล้วนะคะท่านค่ะ นี่ number เจ็ดนะคะ number เจ็ดนะคะ สีเทาสวยค่ะ หลานสี่คนก็ อยู่คนละที่นะคะ เพราะว่า บางคนก็อยู่กับ พ่อแม่ บางคนก็อยู่กับวรดา น้องอองฟองอยู่กับวรดาหลานคนเล็กก็เอาไปให้ให้ยายนะคะ เลี้ยงอยู่ต่างจังหวัด เพราะว่าพ่อแม่ทำงานหมดวรดาก็มาค้าขายก็เลยเอาไปให้แม่ดองเลี้ยงก็ขอบคุณแม่ดองท่านเลยท่านเลี้ยงหลานเนาะอันนี้ number เจ็ดค่ะ number เจ็ดเนาะ number เจ็ดเนาะ เรากับหน้าที่การงานไม่เหมือนกันเนาะแต่ละคนก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ บางคนก็เลี้ยงไม่ได้อย่างวรดาช่วงนี้ก็เลี้ยงไม่ได้ สมัยก่อนวรดาก็เลี้ยงหลานแฝดนะคะ เลี้ยงจนได้อายุสองปีแล้ววรดาถึงมาค้าขายเนาะ ภาระต่างกัน อันนี้ number แปดนะคะ number แปดนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการใบไหนผืนไหนชิ้นไหนทักทายกันเข้ามากระเป๋าเล็กนะคะ กระเป๋าน้อยนะคะ กระเป๋าน้อยร้อยช่าง กระเป๋าน้อยร้อยซับนะคะ กระเป๋าเฮงเฮงปังปังนะคะเฮงเฮงปังปังให้ลูกหลานใส่โทรศัพท์ไปโรงเรียนแบบนี้ก็ได้น่ารักเห็นไหมคะวรดาใส่ยังน่ารักเลยเห็นไหมคะ โอเคนะคะ อันนี้ number เก้านะคะ number เก้านะคะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้าค่ะ ด้านหลังและด้านหน้านะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เบอร์เก้านะคะ เบอร์เก้าแท้แน่นอนเลยนะคะเก้าจริงๆนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เก้าโกหกนะคะเก้าแท้แน่นอนเลยนะคะเก้าชัดเจนเลยนะคะ เราก็เหมือนเดิมหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะลดโปรมาแล้วลดโปร double โปรซุปเปอร์โปรนะคะสองใบสองร้อยห้าสิบนะคะสองร้อยห้าสิบท่านตีเป็นรอบนะคะ สินค้าของเราจะเก็บค่าส่งเป็นรอบรอบละห้าสิบบาทเท่านั้น ท่านจะเอาสี่ใบห้าใบสิบใบก็แค่ห้าสิบบาท บางครั้งสินค้าเยอะน้ำหนักเยอะก็ไม่พอแต่วรดาออกให้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ อันนี้ number สิบเนาะสินค้าของเราโอเค สินค้าของเราตรงหน้าปกนะคะ ด้านหลังสีล้วนนะคะ สีล้วนนะคะ ด้านหน้าแบบนี้เนาะหากท่านอยากได้ท่านสนใจท่านก็เอาเลยนะคะ ฝากลูกฝากหลานนะคะ number สิบเนาะ ต่อมานะคะเป็น number สิบเอ็ดเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ number สิบเอ็ดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเนี่ยนะคะ number สิบเอ็ดเนาะ number สิบเอ็ดจ้ะสินค้าของเราโอเค สินค้าของเราถูกต้องตรงเบอร์กันทุกอันนะคะ number สิบเอ็ดนะคะ จัดโปรร้อยสามสิบบาทสองใบสองร้อยห้าสิบหากท่านต้องการ tag team หรือท่านต้องการเป็นคู่เป็นคู่นะคะ ไปฝากลูกหลานหรือใส่ตัวเองเนี่ยอย่างวรดาสะพายเนี่ยก็โอเคนะคะ เวลาเราไปธุระนิดๆหน่อยๆเราก็ใส่ได้นะคะร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ ต่อมา number สิบสองนะคะ เพราะในนี้ก็มีอยู่สิบสองใบนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านนะคะ จัดโปรให้เลยนะคะ จัดโปรสุดๆนะคะ number สิบสองวันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย วันนี้สินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ เรานำมาเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพเช่นเคยนะคะหากพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไว้ไปฝากไปต้อนลูกหลานก็เชิญนะคะ แล้วก็เรายังมีหมวกปะนะคะ ปะแต่งนะคะ ก็เคยมีมีมาเยอะนะคะ แต่ขายไปหมดแล้วนะคะ สวยปะแต่งใส่ได้สองด้านนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ใส่ได้สองด้านเลยนะคะ ช่วงนี้เราขอจัดโปรอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ใส่สบายนะคะ ใส่ได้สองด้านนะคะ นี่ อันนี้วรดาจัดโปรไปเลยนะคะ ใบที่หนึ่งปกติขายสี่เก้าเก้าเราจัดโปรสองร้อยเก้าสิบเห็นไหมคะนี่ใส่สบายสวยนะคะนี่ค่ะพายแบบนี้ก็เก๋นะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยใส่สบายนะคะ เก๋ค่ะวรดาก็จะเอาไว้ใช้ประจำเวลาเราขับรถหรือออกไปตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแดดมากดูหน้าดำหมดแล้ววรดานะคะ อันนี้ ถือว่าเป็นใบที่สองนะคะ หากท่านต้องการนะคะ ใบที่สองก็ใบนี้วรดาก็จัดโปรเหมือนกันนะคะสองร้อยเก้าสิบทักทายกันเข้ามา ด้านในเป็นสีนี้นะคะ ด้านในเป็นสีนี้ ต่อมาตัวนี้เป็นพื้นที่สามอันนี้ด้านในสีนี้นะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะวรดาขอจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะสองร้อยเก้าสิบบาทเนาะหากท่านสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ มีแต่มีสามใบเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้เพราะสินค้าหมดแล้วหมดเลย อันนี้เห็นไหมคะโอเคใส่สบายเวลาเราตากแดดนะคะ แล้วก็ดีอยู่นะคะ เพื่อกันแดดไม่ส่องหน้าเราเยอะก็เออพอประมาณได้นะคะ แต่วรดาขายถูกเลยนะคะ ขายถูกเลยเพราะว่าบางกลุ่มบางที่จะขายคนละราคากับวรดาเลยวรดาขายถูกแล้วนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการสินค้าอะไรท่านทักทายเข้ามา หากท่านสนใจอะไรท่านไม่เข้าใจก็โทรมานะคะ สินค้าที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ว่างหมดนะคะ พร้อมขายนะคะ ตรงนี้ทั้งหมดคือว่างพร้อมขายนะคะ นะคะ มีจริงพร้อมขายท่านต้องการพื้นไหนเซตไหนท่านโทรหาวรดานะคะ หรือท่านแคปหน้าจอไว้ท่านก็วงกลมวงกลมมานะคะ ว่าท่านต้องการพื้นไหนราคาเท่าไหร่ทักทายถามกันได้นะคะ ในคลิปนี้เราก็ไม่มีอันที่จะนำเสนอให้พ่อแม่อีกแล้ว ก็ต้องรอเป็นคลิปหน้าเนาะได้สินค้ามาเรื่อยๆวรดาก็นำเสนอให้เรื่อยๆนะคะ ในวันนี้ก็ได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะ สุดท้ายแล้วอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้วรดาด้วยนะคะ แล้วก็ฝากดูโฆษณาให้ด้วยเนาะเพราะว่าวรดามีโฆษณาเข้าแล้วนะคะ เราก็ฝากดูให้ท่านด้วยนะคะ ให้ อ่า ทาง YouTube นั่นแหละค่ะ ก็ดูไปกันไปแหละเนาะ ขอให้ท่านดูแลสุขภาพ ขอให้ท่านดูแลการกินนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงกินเยอะก็ไม่ดีอืด กินน้อยก็ไม่ดี กินอย่างวรดาเนี่ยขนาดวรดาพยายาม save นะคะ ก็ยังตุ้ยนุ่ยอยู่ตลอดนะคะ พยายาม save น้ำหวานก็ไม่ค่อยกินนะคะ ของหมักของดองเหล้าเบียร์ก็ไม่กินนะคะ ส้มตำก็กินนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ก็ยังได้เท่านี้เพราะว่าอายุจะหกสิบแล้ววรดาก็ห้าสิบเก้าแล้วนะคะ ก็บางทีก็เจ็บเจ็บตัวบางทีก็ปวดเอวนะคะ ขนาดนั่งขับรถมาตลาดแต่ละวันนี่คือปวดเอวต้องใส่อ่ายางรัดนะคะ เพราะว่าบางครั้งเราก็จับของยกไปยกมาอย่างเงี้ยนะคะ มันก็สุขภาพเนาะวรดาก็จะหกสิบแล้ว ก็ธรรมดาแหละสังขารร่างกายทำงานมาเยอะแล้วนะคะ สุดท้ายขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านจากความจริงใจของวรดาผ้าครามจังหวัดสกลนครนะคะ